เราไปบ้านเพื่อน พอถึงเวลาละหมาดซุบฮีเราเป็นมะมุม เจ้าของบ้านเป็นอิหม่าม เจ้าบ้านไม่อ่านกูนูต เราเป็นมะมุมจะเนียดออกหรือละหมาดจนเสร็จ อ๋อ นึกว่าอะไร อ่า พี่น้อง พี่น้องฟังนะครับเขาถามว่าเรานี้เนี่ยไปไปบ้านเพื่อน อ่าอาจจะเป็นเพื่อนรุ่นสมัยเรียนประถมหรือในสมัยเรียนป.น.หรือสมัยไหนก็ตามและเพื่อนเรา ทีนี้พออยู่เราก็ไปอยู่แสดงว่าเราก็ไปค้างคืนบ้านเพื่อน ทีนี้พอถึงเวลาละหมาดซุบฮีก็เจ้าของบ้านนั่นแหละเป็นอิหม่าม เรื่องประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ยเมื่อเจ้าของบ้านเป็นอิหม่ามเราเนี่ยเป็นมะมุม ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะเขาไม่ได้อ่านกูนุตประเด็นคำถามก็คือ เราเนี่ย จะเนียดออกเนียดฟารอกอหรือละหมาดจนเสร็จ อ่าพี่น้องครับในเรื่องนี้เนี่ย ท่านสามารถ ทำได้ทั้งสองกรณี อ่า สามารถทำได้ทั้งสองกรณี ถ้าท่านจะตามจนเสร็จ ก็ไม่ได้แปลก เพียงแต่ว่าพอเพื่อนของท่านให้สลามเสร็จท่านก็สุยุดซาวีเสีย เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านเนียดฟารอกอ ก็ได้ซอเหมือนกัน ซอทั้งสองกรณี เพราะบางที เขาไม่อ่านเขาลืมก็เป็นไปได้ ถามว่าเราเคยลืมไหมล่ะ เราเองก็เคยลืม ใช่ไหมล่ะ อย่าว่าแต่กูนุตบางทีลืมอันตะฮิยัตแรกก็มี เรื่องลืมนี่มีกันทุกคน ใครจะลืมบ่อยจะลืมไม่บ่อยมีกันทุกคน ลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นเรื่องลืมนั่นมีกันทุกคน หรือบางทีไม่ได้ลืมแต่เจตนาทิ้งมันรีบเดี๋ยวจะไปธุระนู่นธุระนี่ อ่าก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าที่เขาไม่อ่าน อ่าเขาไปยึดว่าอ่านไม่ได้บิดอะห์ฮาราม ถ้าอย่างนั้น การละหมาดของเรานั้น แค่ซอเท่านั้นแหละ อ่ากลายเป็นเราละหมาดตามคนนอกมัซฮับเสียแล้วนอกสี่มัซฮับ เพราะคำว่ากุนุตฮารามมันไม่มีในสี่มัซฮับ ฮานาฟีกับฮัมบาลี อ่านเขาก็ไม่ว่าไม่อ่านเขาก็ไม่ว่า แต่ถึงขั้นฮารามนี่ไม่มีฮานาฟีก็ไม่ได้ว่าฮาราม ฮัมบาลีก็ไม่ได้ว่าฮาราม อ่าแต่เราอย่าลืมว่าเรานั้นมัซฮับชาฟีอี เมื่อเรามัซฮับชาฟีอีเราก็ปฏิบัติอามาลตามมัซฮับของเรา เข้าใจนะครับ ทีนี้วันอาคิเราะห์ใครทำแนวทาง เขาแบกไปเลย อ่า เพราะอัลลอฮ์ให้สิทธิ์กับเขาเขาคนรู้ เขาเป็นอุลามะมุจตะฮิด แต่ถ้าเราจะมาอิจติฮัดไม่ได้อัลลอฮ์ไม่ให้สิทธิ์เพราะเราความรู้ไม่ถึง คนที่ความรู้เขาถึงอัลลอฮ์ให้สิทธิ์ ไม่เช่นนั้นนบีจะไม่กล่าวมานิจตะฮัดมานิจตะฮัดฟะอัศอบะ ฟะละฮูอัจรอนีวะมานิจตะฮัด ฟะอัคตอะฟะละฮูอัจรุวาฮิดุน นั้นสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์พูดนะ รอซูลุลลอฮ์ไม่ใช่พูดโมเมนะและอุลามะอะห์ลิสซุนนะห์ต่างก็อ้างอิงหะดีษนี้กันทุกยุคทุกสมัย มานิจตะฮัดะผู้ใดก็ตามอิจติฮัด อิจติฮัดฮุกุมนะ อ่าเหมือนกับอุลามะมุจตะฮิดูนทั้งหลายแหล่นั่นแหละ เพราะเขาอิจติฮัดนั่นแหละเขาเรียกอุลามะมุจตะฮิด อ่า อิหม่ามนาวาวีเนี่ยอิจติฮัดฮุกุมไหมล่ะไม่ไม่ไม่ได้อิจติฮัดเลยเขาก็ไม่ได้เรียกว่าอิหม่ามนาวาวีอุลามะมุจตะฮิด อ่าเขาเรียกอุลามะมุจตะฮิดสี่คน ฮานาฟีชาฟีอ่าชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลี นะอุลามะมุจตะฮิดนั่นมุจตะฮิดมุตลักด้วยแล้ว อ่าฮะ ทีนี้ใครก็ตามที่อิจติฮัดฮุกุม ก็หมายก็หมายถึง คนที่ อัลลอฮ์ให้สิทธิ์เหมาะสมกับความรู้ของเขา เหมาะสมกับความจำของเขา เหมาะสมกับความเข้าใจความลึกซึ้งความรอบด้านของเขา นั่นความหมายอุลามะมุจตะฮิด อ่าไม่ใช่แบบเรา ใครก็ตามที่อิจติฮัด ฟาอาซอบะ และแล้ว ฮุกการอิจติฮัดของเขานะอาซอบะฟาอาซอบะฟาตุกดาวัตมันเมื่อกี้เนี่ย และแล้วถูกต้องกับความเป็นจริง มูรอดที่พระองค์อัลลอฮ์ต้องการก็แบบนั้นเขาก็อิจติฮัดฮุกุมก็เป็นเช่นนั้น เมื่อถูกต้องฟาลาฮูอัจรอนิสำหรับผู้นั้นสองผลบุญ อ่าผมยังจำได้ตัวครูเราอธิบายสองผลบุญก็คือผลบุญอิจติฮัดกับผลบุญที่อิจติฮัดถูก ถูกหนึ่ง แล้วก็ ผลบุญอิจติฮัดการเหนื่อยของเขาอัลลอฮ์ก็คิดนะ อ่าแต่ถ้าเราเหนื่อยอิจติฮัดกับความรู้ของเราเท่านี้ มันไม่ใช่ได้บุญนะมันได้บาปนั่นอ่าถามว่าทำไมล่ะ ทำให้เสียหายเปล่าๆเข้าใจนะ วามานิจตาฮะดะและผู้ใดก็ตามอิจติฮัดอีกฟาอัคตออะ และแล้วพลาด เขาไม่ได้เจตนาจะให้ผิดนะแต่มีความพลาดขึ้นมา อ่ามันก็เรื่องธรรมดามนุษย์ล่ะ อ่า ฟาอัคตออะ พลาดเตอร์ซาลอ เขาเรียกว่าพลาดด้วยความไม่ตั้งใจ เนี่ยฟาอัคตออะ ไม่ใช่เจตนาทำให้พลาดนะ ฟาลาฮูอัจรุวาฮิดุนสำหรับผู้นั้นได้หนึ่งผลบุญ ก็คือความเหนื่อยอัลลอฮ์ให้ความทุกข์อัลลอฮ์ไม่ให้เพราะไม่ถูก ฉะนั้น เมื่อเราสังกัดมัซฮับชาฟีอีอิหม่ามชาฟีอีฟัตวาแบบไหนแนวทางของเขาแบบไหนเราก็ตามแบบนั้น และทีนี้มัซฮับของเรากูนุตถือว่าเป็นสุนัตอับอะ เมื่อสุนัตอับอะ ถ้าไม่อ่าน ให้สุญญุตซะฮวี ถ้าไม่สุญญุตซะฮวีละหมาดก็ไม่เสียนะแต่บกพร่องอย่างรุนแรง ซึ่งอุลามะสายของเราได้อุปมาอุปไมยได้ยกตัวอย่าง ละหมาดนี้ดุจประดังเรือนร่างของมนุษย์คนหนึ่ง อ่า ละหมาดสมบูรณ์มนุษย์ก็แสดงว่ามนุษย์นั้นก็สมบูรณ์ ละหมาดไม่สมบูรณ์ก็ดุจประดังมนุษย์ไม่สมบูรณ์ ละหมาด มีตำหนิเรือแสดงว่ามนุษย์ผู้นั้นก็มีตำหนิ ด้วยอุลามะได้ยกตัวอย่างว่าบรรดารูกลละหมาดดุจประดังเรือนร่าง อ่า ชาระต่างๆอ่าชาระต่างๆดุจประดัง วิญญาณ สุนัตอับอะตต่างๆดุจประดังสองแขนกับสองขา สุนัตไฮอะห์ดุจประดังเส้นผม คิ้วขนตามตัว ทีนี้ถ้าคนคนหนึ่ง รู้กลเขาก็รู้สารัตเขาก็รู้ และเขาก็ทำตามทำรู้กลก็ถูก ครบสารัต สุนัตอับอัตเขาก็ไม่ทิ้งสุนัตไฮอะห์เขาก็ทำหมด แสดงว่าอิบาดัตของเขาดุจประดันมนุษย์คนหนึ่งมีความสมบูรณ์พร้อม แขนขาก็มี อ่าเรือนร่างก็มีวิญญาณก็มี ขนตามตัวก็มี งาม ถ้ามนุษย์คนหนึ่ง ละหมาด รู้กลทำครบแต่สาระไม่รู้เรื่องเลยไม่มีสาระ ก็แสดงว่ามีแต่เรือนร่างวิญญาณไม่มี ก็หมายถึงมนุษย์นั้นตายแล้ว นั่นนะที่เขาบอกว่าอิบาดัตละหมาดถ้าไม่มีความรู้มันยังไม่ซอเพราะอะไรล่ะ อ่าคือมันจะต้องรู้ล่ะ ก็นบีเราพูดเองอัลอามาลุบิลาอิลมิมารดูดุน อามัลด้วยปราศจากความรู้ มารดูด อ่ามารดูดุนหมายถึงถูกผลัก อัลลอฮ์ไม่เอา อัลลอฮ์ไม่รับไม่ซออุลามะว่าไม่ซอ เข้าใจนะ ทีนี้คนคนหนึ่งละหมาดรูกลก็ทำครบ ชารัตก็ครบตัวเองรู้เรื่อง สุนัตอับอัตไม่ทำ ใครอะเอานะอับอัตไม่เอา ก็เท่ากับมนุษย์คนหนึ่งมีเรือนร่างมีวิญญาณขนตามตัวก็มีแต่แขนขาขาดใช่แล้ว ถามว่าตายไหมแขนขาขาดอาตายไหม แต่พิการ บกพร่องอย่างรุนแรงเขาเรียก อ่า จะทำไมได้ไหมทำไม่ได้แล้วเมื่อซอแล้วก็คือจบแล้วจะทำไมก็วักตูต่อไปนู่นแหละ <laughs> เข้าใจนะครับ เช่นกันถ้าคนคนหนึ่งรู้กลก็ทำครบสารัตก็รู้เรื่อง สุนัตอับอาตก็ทำสุนัตไฮอะห์ไม่ทำก็แสดงว่ามนุษย์คนหนึ่งดุจประดังมนุษย์คนหนึ่งนั้น มีเรือนร่างมีวิญญาณมีแขนขาแต่ขนตามตัวไม่มี งามไหมล่ะคนถ้าไม่มีขนเนี่ย อ่า หัวแววอย่างนี้ หัวลื่นอย่างนี้หัวล้านอย่างนี้ แน่นอนไม่งาม อ่านี่คือความเป็นจริงนะ ต่อสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะมีภรรยาสักคนเขาบอกว่าบ้านนั้นนะ อ่ามีว่างอยู่คนหนึ่งหน้าตาดี อ่าเราก็หมายมั่นปั้นมือก็ไปดูนะ ฮะ เราไปดูหน้าตาโอเคใช้ได้เว้ย อ่า แต่ที่ไหนได้ปรากฏว่านางก็ถกผ้า อ่า จังหวะที่นาง เปิดผ้าคลุมหัว แวว ไม่มีผมสักเส้นอย่างเงี้ยถามว่าเราเอาไหมล่ะ ทีนี้อิบาดัตเราเนี่ยเราทำเพื่ออัลลอฮ์ องค์พระราชาแห่งสากลโลกแห่งสากลสากลโลก เราจะถวายของแบบฉลุยชุยแฉกอย่างนั้นนะ จะถวายคนตายให้รับใช้พระองค์อย่างนั้นนะ ถวายคนพิการอย่างนั้นนะ นี่คืออุลามะสมมุติให้กับเรานะครับ ฉะนั้น ดูอากูนุตตะฮิยัตแรก อย่าทิ้ง ถ้าไม่เหลือเกินจริงๆเข้าใจนะครับ อ่า ทีนี้มาดูประเด็นที่พี่น้องถามว่าเออเมื่อ เจ้าของบ้านเขาเป็นอิหม่าม เขาไม่อ่านกูนุตเรานี่เป็นมะมุมจะตามจนเสร็จหรือ จะเนียตฟารอกอ ผมตอบเลยว่าได้ทั้งสองกรณี เข้าใจนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าพอละหมาดเสร็จ คุยไปคุยมาอาเกดะก็เป็นอาเกดะมูซังละหมาดเมื่อกี้วาญิบต้องละหมาดใหม่ทันทีแล้ว อ่า อาเกดะให้จิตกับอัลลอฮ์นี่ยุ่งเลย อ่า พี่น้องครับเรื่องหลักอาเกดะเนี่ย ถ้าพี่น้องสงสัยอะไรตรงไหนพี่น้องต้องไปหานักอุซูลุดดีน ต่อพี่น้องจะได้ความกระจ่างชัด เขาจะอธิบายให้พี่น้องฟังเลย แนวทางมุญัสซิมะห์ยังไงแนวทางมุชับบิฮะห์ยังไงแนวทางซะลาฟุสซอเลห์ยังไงแนวทางคอลัฟคอลัฟอะห์กัมยังไง แนวทางกอดาริยะห์ยังไง อ่าแนวทางญะบาริยะห์ยังไง นักอุซูลเขารู้ครับเขาเรียนล่ะ แต่ถ้าพี่น้องสงสัยหรืออยากจะรู้เรื่องอาเกดะห์แต่ไม่ยอมเข้าหานักอุซูล พี่น้องจะสารมึนไปจนตายเลยแหละ อ่าพี่น้องจำให้ดีนะครับพี่น้องจะสารมึนไปจนตายเลย ฮะ พี่น้องอย่าทำเป็นเล่นนะเรื่องอาเกดะห์นี่สำคัญ มันเกี่ยวโยงกับทุกอิบาดะห์ เรื่องอาเกดะห์ ถ้าพลาดอาเกดะห์เลยยุ่งใหญ่เลยทีนี้ผิดใหญ่ผิดโตทีเดียว ฮะ อ่า เราละหมาดผิดสมมุตินะเราอยู่ในแถวละหมาดผิดให้สลามเสร็จเพื่อนทักเลย เอ้ยสายต้นละหมาดพนันนะเพื่อนถามทันที แต่ถ้าอาเกดะห์เราผิด ไม่มีใครรู้ อ่า ถ้าเราไม่พูดออกมาไม่มีใครรู้ เมื่อไม่มีใครรู้เราก็จะแก้ไม่ได้ เพราะเราไม่มีความรู้นี่ ถ้าคนอื่นรู้เราไปถามเราเข้าใจอย่างนี้คนที่เขารู้ก็จะอธิบายแบบนี้ถูกหรือไม่ถูกสมควรเปลี่ยนไม่สมควรเปลี่ยนทางไหนที่ชัดเจนทางไหนที่ไม่ชัดเจนเขาจะบอกให้ท่านเอง แต่จะต้องเป็นนักอุซูลนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เรียนอุซูล อย่าไปถามในเรื่องอะกีดะห์เสียเวลาเปล่าๆอ่าโมเมอย่างเดียวนั่นแหละ อืมนี่คือความจริงนะครับ จากด้วยสาเหตุนั้นแหละเลยในกิตาบอุซูลทุกเล่ม การเรียนซีฟัตอาการเรียนวิชาอุซูลวาญิบ และตั้งเงื่อนไขคนจะสอนอุซูล จะต้องมาแฮดอิลมูญ น่าสารัตมาอย่างนั้นเลย จะต้องเข้าใจดิบดี จะต้องชำนาญคนที่จะสอนอุซูลน่ะ อ่าซึ่งมันไม่มีในวิชาอื่นเงื่อนไขมาแฮดนี่ไม่มี วิชาเฟกสารัตไม่แฮดไม่มี อ่า แต่วิชาอุซูลนี่มี วิชานะฮูสารับสารัตไม่แฮดไม่มี อ่าเพียงแต่ว่าถ้าเราเรียนกับครูไม่แฮด เราได้เร็วเท่านั้นเอง แต่สาระไม่มี แต่อุซูลนี่ไม่ได้เลย ถ้าไม่มาแฮแล้ว เขายังไม่อนุญาตให้สอน อ่า แค่สอนเด็กๆเท่าบากก็บากก็นั้นได้แค่นั้นแหละ แต่จะสอนแบบรายละเอียดที่บรรดาผู้รู้ที่เขาอธิบายเนี่ย ยังไม่ได้ และอย่าคิดว่ามันง่ายนะ มันไม่ได้ง่ายนะแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ทุกอย่าง อยู่ที่ใจเรา ใจเราต้องการก็ได้ ใจเราไม่ต้องการมันก็ไม่ได้ เราจริงกับมันเราก็ชัดเจนถ้าเราไม่จริงกับมัน หาความชัดเจนยาก